สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดู ป่าสมุนไพร เป็นสมุนไพรที่ผม ปลูกไว้ ไล่ๆกับ การเพาะเห็ดนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสวนเห็ดที่มีทั้ง สมุนไพร ที่มีหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สมุนไพรประเภทพวกนี้มันหายากครับ มันมีการซื้อขายผ่าน Shopee แล้วก็ Lazada ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนาที่ผมปลูกเอาไว้ อันนี้ผมจะใช้เพาะเห็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู อันนี้ครับ โอ้ ขอโทษทีครับ อันนี้ครับ อันนี้คือต้นพันงูเขียว ที่ค่อนข้างหายาก อันนี้ผมขอเข้ามา อันนี้เป็นสายพันธุ์จากแม่ฮ่องสอน อันนี้ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วก็ได้มา อันนี้สายพันธุ์นี้ได้มาจากแม่ฮ่องสอนครับ นี่ครับ อันนี้สายพันธุ์นี้ได้มาจากแม่ฮ่องสอน อันนี้ต้น เขาเรียกต้นหญ้าพันงูเขียวหรือว่าน้ำดับไฟ อันนี้ผมได้มาจากแม่ฮ่องสอน เนี่ยครับ ส่วนต้นนี้ผมเริ่มจะเอาเข้ามาปลูกแล้ว อันนี้เป็นต้น ฟ้าทลายโจรครับ อันนี้เป็นฟ้าทลายโจรที่ผมเริ่มจะมีการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น เพราะว่า มีพื้นที่ก็ ต้องปลูกให้หมดครับ ต้องปลูกให้หมดทุกอย่าง อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า ตามกิ่งใบมันจะมีสีม่วงๆนะครับ มันจะไม่เหมือนที่เอามาจากแม่ฮ่องสอน อันนี้ผมได้มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่เขาก็เอามาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับกำลังออกดอกสวยงาม นี่ครับ อันนี้สวยมาก อันนี้ ต้นใหญ่มาก ส่วนต้นโน้นก็ ผมได้มีการขยายไว้ ประมาณสัก 3-4 กอ 3 กอประมาณ3 กอ อันนั้นเป็นตะไคร้ อันนั้นเป็นตะไคร้หอม นี่ครับตะไคร้หอม อันนี้ก็เป็นตะไคร้หอมอันนี้ก็เป็นสมุนไพร นี่ก็เป็นสมุนไพร นี่ก็สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับเนี่ย กำลังงามครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มุม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่ผมปลูกไว้ อันนี้สวนที่ผมทำเอง ทำเองคนเดียวครับทำเองคนเดียว นี่ครับ ผมกำลังจะวางเชื้อเห็ด วางไปแล้วล่ะแต่ว่ามันเชื้อมันมีน้อย ผมก็เลยต้อง มีโอกาสก็จะ เอาเชื้อเห็ดมาใส่ใหม่ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นต้นยางนาที่เพิ่งปลูก ประมาณสัก5 เดือน อันนี้ก็จะเป็นต้นยางนาครับ ต้นยางนาที่ปลูกไว้ประมาณสัก เข้าปีที่3แล้วอันนี้เข้าปีที่3แล้วตั้งแต่ผมกลับมาอยู่บ้าน อันนี้ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยทางใบนะครับอันนี้ผมใส่ปุ๋ยธรรมชาติไป ก็คือ เปลือกหน่อไม้ผมจะใช้เปลือกหน่อไม้กับ ใบไม้ที่ทับถมกันมา แล้วก็ เศษอาหารที่ได้จาก การเหลือกินเหลือใช้ผมก็มาเทใส่ แต่ไก่มันจะเขี่ยผมก็เลยเอา อันนี้มา ทับไว้อีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็น กระเจียวหวาน อันนี้ดอกกระเจียวครับ ต้นกระเจียวหวาน ผมก็ไม่รู้ว่าใครเอามาให้อันนี้ไม่รู้ใครจริงๆเอามาให้ ผมก็เลยปลูก แม่ก็เลยเอามาปลูกไว้ เพราะว่า เห็นเข้ามาวางไว้ที่มาห้อยไว้ที่ประตูบ้าน แม่ผมก็เอามาปลูกไว้ช่วงนั้นผมบวชพอดี แม่ก็เลยเอามาปลูกให้ในสวนนี่ครับ ส่วนต้นมะพร้าวที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นพวงร้อยครับเพิ่งปลูกประมาณสัก3 เดือน อันนี้ต้นมะพร้าว3 เดือน ส่วนต้นกล้วยพวกนี้ก็ ปลูกไว้ให้เป็นร่มเป็นเงา เผื่อผมจะเอา ต้นทุเรียนมาปลูกไว้อีกต้นหนึ่ง ตรงมุมนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบุกครับอันนี้บุกผมเอามาจากทางภาคเหนือ ที่ผมไปแม่ฮ่องสอน เนี่ยครับบุกที่ จะมีเม็ดขึ้นตรงตามใบเนี่ยครับมันจะมีเม็ดของบุก ที่เขาใช้เม็ดมัน ไปทำเกี่ยวกับ ความสวยความงามอันนี้ นะครับ ส่วนที่ผมเสริมขึ้นมา ช่วง2 เดือนที่ผ่านมานี้ผมก็มาเสริมตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่เสริมตรงนี้ครับ นี่ กระชายครับอันนี้กระชายอันนี้ผมเพิ่งขยายเมื่อวาน ผมเสริมผมปลูกไปไว้ตามนี้แหละครับตามสวนนี่แหละแล้วทีนี้พอมันเริ่มงามแล้วผมก็เนี่ยผมขยาย เอามาขยายเมื่อวานพอดีเมื่อวานมีฝนตกปล่อยๆช่วงเย็นๆเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ กระชายนี่ผมขยายเมื่อวาน นี่ อันนี้ก็จะเป็น นอกจากผมจะเพาะเห็ด เผาะ แล้วผมก็ยัง ผมขยายเห็ดเผาะเห็ดละโงก เพาะเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ นะครับผมก็ยัง ขยายกระชายเพิ่มนะครับ อันนั้นต้นยางนา นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูใกล้ๆอันนี้เพิ่งขยายออกเมื่อวาน อันนี้ต้นเดิมที่ผมปลูกไว้นี่ไง นี่ ผมปลูกไว้กับต้นยางนาต้นยางนานี่ประมาณสัก3 เดือน ก่อนจะมาบวชอันนี้ปลูก3 เดือน ส่วนพวกนี้ก็ปลูกไว้เพิ่งปลูกไว้2 เดือน อันนี้ปลูกไว้2 เดือน แล้วผมก็มาขุด เพื่อขยาย เนี่ยครับ ต้นกระชาย อันนี้ก็กระชาย ปลูกแซมไว้กับ พวกข่าเพื่อให้มันมีร่มมีเงาอันนี้เป็นกระชายนะครับ อันนี้ก็กระชาย เพื่อให้มันมีร่มมีเงาครับ ถ้าเกิดมันไม่มีร่มไม่มีเงา ไอ้พวกนี้จะเหี่ยวมาก มันจะขาดน้ำผมก็วางระบบน้ำเอาไว้แล้ว ในส่วนนี้ เนี่ยครับมีแต่กระชายทั้งนั้นเลย เนี่ยอันนี้ก็ต้นยางนาปลูกไว้ประมาณสัก ปีเดียว อันนี้โตเร็วมากอันนี้ปีเดียว เพราะว่าตรงนี้ผมวางระบบน้ำไว้ ก่อนหน้านั้น เนี่ยครับกระชาย ที่ผม ปลูกไว้ อันนี้ได้ลงเชื้อเห็ดไว้แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่า มันจะพอหรือเปล่า เป็นเห็ดละโงก เห็ดถอบ เห็ดเผาะ เนี่ยครับ มีกระชาย ส่วนอันนี้จะเป็น เหลือมาเป็น ข่าเหลือง อันนี้เป็นข่าเหลือง นี่เป็นข่าเหลือง ส่วนไอ้พวกนี้ก็จะเป็นข่าแดงใหญ่ ไอ้พวกนี้จะเป็นข่าแดงใหญ่ นะครับ มันก็จะมีต้นกระชายที่ผมปลูกเอาไว้ อันนี้ก็ต้นยางนา นี่ต้นกระชาย ไอเห็ดพวกนี้มันก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร น่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ เนี่ยผม ปลูกกระชายเอาไว้ โน่นดูข้างในโน่น กระชายครับ ไม่ให้ดูเห็ดนะครับ ทางโน้นก็เป็นกระชาย นี่ครับ เนี่ยกระชาย เดี๋ยว ตัวไหนที่มันขึ้นซ้อนๆกัน เดี๋ยวผมก็จะ ขยายออกไป นี่กระชาย เมื่อวานนี้ปลูกไว้น่าจะ นี่กระชายเต็มไปหมดเลย กระชาย เพราะว่าช่วงนี้กระชายน่าจะมีราคาดี จากช่วงที่ผมบวชอยู่เดือนที่แล้วประมาณสัก30 บาท กระชายกิโลละ30 บาท กระชายดิบ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณกิโลละ250 ถึง300เป็นกระชายเป็นหัวกระชายดิบๆนะครับ ผมก็ เดินระบบน้ำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มาขยายกระชาย นะครับ ขยายกระชายไว้ นี่กระชาย พอดีว่าผม ทีนี้ผมก็จะ สามารถบังคับน้ำให้ออก บังคับน้ำบังคับความชื้นให้ออกได้ตาม ไม่ใช่ช่วงฤดูกาลของมัน นะครับ ต้นกระชายป่ากระชาย อันนี้ก็ต้นยางนา นี่กระชาย โน่นกระชาย กระชาย กระชาย อันนี้ลืม ลืมไว้เมื่อวานก็ยังดีที่มันไม่ตาย <laughs> อันนี้นี่ปลูกกระชายนี่ ขยายเสร็จแล้วก็มีลืมทิ้งเอาไว้ก็มี ครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าว แล้วก็ อันนี้ก็ต้นมะม่วง แล้วก็ไอ้ตรงจุดนี้ผมก็จะทำเป็น ที่รองรับน้ำ เอาน้ำเข้ามาเก็บไว้ก็คือ เป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ที่น้ำมันไหลมาตามถนน แล้วผมก็จะ ดึงน้ำเข้ามาจุดนี้เพื่อสะสมน้ำเอาไว้ใช้ หน้าแล้งหรือว่าจุขุดเจาะบาดาล ใช้ในอนาคต ผมไม่ปล่อยให้ไหลทิ้งไป อันนี้เป็น ข่าเหลือง กำลังจะมีการขยับขยายข่าเหลือง ข่าเหลือง อันนี้ก็ พวงร้อย มะพร้าวพวงร้อย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะ ขอจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบุกอีกทีหนึ่ง บุกที่เขาปลูกกันทางภาคเหนือ มันก็จะมีเยอะเหมือนกันแต่ว่าผม ไม่ค่อยได้นำเสนอเพราะว่าผมปลูกทิ้งเอาไว้เฉยๆนี่ อันนี้บุก นี่แต่มันไม่ค่อยงาม อ่ะ นี่ บุก อันนี้ผมก็จะปลูกเนี่ยผมปลูกแซมตามต้นขาก็มีเยอะเหมือนกันนะครับกระชายเพราะว่ามันยังขยาย ไม่หมดครับ นะครับผมยังขยายไม่หมดนี่กระชายข้างในนี่ก็ยังเป็นกระชายอยู่ ผมยังไม่ได้ขยาย นี่อันที่ขยายแล้ว งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันยาวเกินไปมันจะอัปโหลดช้า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ